สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องแพรวนะคะ วันนี้นะคะน้องแพรวเพิ่งกลับมาจากมหาลัยเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของคุณพ่อให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแพรวกับคุณพ่อด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ น้องแพรวก็ติดธุระเยอะหลายอย่างนะคะ ก็มีเรื่องงานของมหาลัยเรื่องเรียน เรื่องเรียนด้วยเรื่องดาวเดือนด้วยนะคะ ที่ตอนนี้มีงาน สามสี่ งานเข้ามาก็ คือ เจอได้ที่โรบินสันนะคะ วันที่ สามสิบ เดือนนี้นะคะ ก็เจอกันได้ที่โรบินสันนะคะ อยู่ที่จันทบุรีนะคะ ก็ขอเชิญทุกคนนะคะ มาเที่ยวจันทบุรีนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ มาชมงานนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆอีกหลายคน เลยนะคะ ไม่ได้มีแค่น้องแพรวนะคะ ก็มีเพื่อนอีกหลายคนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ วันที่ สามสิบ เจอกันที่โรบินสันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะคะ ว่าอยากให้ น้องแพรวนะคะทำอะไรเดี๋ยวจะทำให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ